สวัสดีครับพ่ออิน
แม่แอนค่ะ
เจ๊น้องกาย
เรายังอยู่ประเทศสิงคโปร์ค่ะกับที่พักของเราชื่อ Shangri-La Hotel นะคะ
ค่ะที่โรงแรม แชงกรีล่าค่ะ
สิงคโปร์นะคะ ก็น่าจะได้ดูคลิปกันไปแล้วนะคะ ในส่วนอื่นๆที่เราไปเที่ยวสิงคโปร์แต่ว่าถ้าใครยังไม่ได้ดูก็อย่าลืมกดตัว
ใช่
i นะคะ เดี๋ยวขึ้น playlist ไว้ให้ไปดูย้อนหลังกันได้
ใช่แล้ว
แต่วันนี้นะคะ คลิปวันนี้เราจะเป็นอะไรที่ตื่นเต้นสำหรับเด็กมาก
ว้าวแน่นอน
เพราะว่าเราได้จองห้องพัก Family Suite ไว้ค่ะหมอมาค่ะ Family Suite เนี่ยมันที่นี่จะมีหลายธีมมากมีทั้งแบบ
มีประมาณห้าธีม
Castle หมายถึงว่าปราสาทนะคะ หรือว่าเป็นแบบ jungle เป็นอะไรหลายอย่าง แต่ว่าเออตอนแรกเรานึกว่าเราจะได้ห้องเป็น castle นะคะ แต่ว่าสุดท้ายจะได้เป็น spaceship นะคะ หรือว่ายานอวกาศ
ใช่แล้ว
พอได้ไหมล่ะ อยากดูหรือยัง อยากดูนะอ่ะไปเลยค่ะ bye
อยากดูแล้วไปดีกว่า Right, right, right.
โอ้โหขึ้นมานี่โอ้ชั้นนี้นะแค่โถงลิฟต์ก็มีแบบไอ้นี่แล้วนะฮะแบบตัวการ์ตูนการ์ตูนนะฮะไปห้องเราโอ้ห้องเราเป็น spaceship ค่ะ
Welcome to Family Floor.
เอาละค่ะพร้อมจะชมกันยัง
พร้อมแล้ว
พร้อมจะชมกันยัง
พร้อมแล้ว
ไม่ให้ไปไม่ให้ไปไม่ไปอ่ะเข้ามาเข้ามาถอดรองเท้ากันค่ะอันนี้ก็คือเป็นห้องของของคุณพ่อคุณแม่นะคะ
ไปถึงนี่แม่
เฮ้ยนี่ เด็กๆเด็กๆไปทางนี้แล้วค่ะอ่าอ่าไปไปทางลับเลยอ่าตากล้องตามไปโอ้โหเข้ามาค่ะเจออะไรโอ้โหคือก็จะมีเตียงเด็กที่เป็นเป็นเขาเรียกว่าเป็นยานยานอวกาศแล้วดูสิขับรถได้ด้วย
โอ้ยมีกดปุ่มป๊อกแป๊กจริงๆจังได้ด้วยอ่ะ
เออ ป๊อกแป๊กด้วยนะเอาเข้าขึ้นไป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 คือต้องบอกเลยอ่ะห้องเนี้ยเด็กๆทุกคนแบบสติแตก
ขึ้นไปทาง
อะไรอ่ะไปไปดูอย่างอื่น
แน่นอน อ่าไปดูต่อด้วยดูนะ
นี่นี่อ่ะด้านนี้ก่อนเขาก็จะมีโต๊ะสำหรับแบบเด็กทำกิจกรรมอ่านหนังสือ
ด้านนี้นะฮะ โอ้นี่มีไม้บรรทงไม้บรรทัดนะฮะเปิดได้เปล่า
ปรับเอียงได้ด้วยนะ องศามันเป็นช่องแบบนี้
อ๋อ อ๋อปรับปรับเอียงได้ใช่ไหม
อ่า
เออทำไงไม่รู้นะ
อ่ะเดี๋ยวเขามีวิธีอ่ะเราปรับเอียงได้
เออ แล้วก็วิววิวก็จะเป็นวิวเมืองสิงคโปร์เลยนะฮะ city นะ
เฮ้ยเราชอบประตูบานเล็กแบบนี้มากเลยอ่ะ
ใช่อันนี้ก็คือประตูที่สามารถเชื่อมไปที่ห้องของคุณพ่อคุณแม่ได้เอ้าขึ้นไปสำรวจกันเร็วโอ้โห
อุ้ย นี่
นี่โอ้โหมีอะไรคะ
Treasure Box
เออต้องไปหาคำตอบเห็นเปล่า
รหัสอ่ะ
ไม่เมื่อกี้เมื่อกี้มีเจ้าหน้าที่มาบอก
เออต้องไปหาคำตอบใบเมื่อกี้
บอกว่าเขาจะเอาเอ่อใบ
อันนี้มาให้อีกที
ใบคำใบ้มาให้ตอนห้าโมงครึ่งรอบปกติประมาณห้าโมงครึ่ง
อ๋อ
ซึ่ง
ต้องไปหาคำตอบนะ
ใช่พอได้ไปมาเราก็ต้องไปวิ่งหาตอบคำถามแล้วก็
ข้างในจะมีอะไรนะดูดูดูเด็กๆก็สติแตกนี่มีห้องหนึ่งนะคะที่น่าสนใจเอาเราเปิดเข้าไปนะ
เอามาเปิด
ถู
ห้องนี้เนี่ยจะเป็น
มันจะเปิดเตียงลงมาได้
อ่าเปิดเตียงออกมาได้นะคะอย่างนี้อย่างนี้นะคะนี่สำหรับอาจจะแบบพี่เลี้ยงมาพักด้วยหรืออะไร
อุ้ย
พี่
อ๋
อย่างนี้
ก้าพี่ก้า
อ
อ่า
แต่ กล้องนอน
เปิดด้วยนะอ่า
โอ้เจ๋งอะเจ๋ง
ตะกล้องนอนเลย
อ่าโอเค
เจ๋ง
ตะกล้องนอนตะกล้องนอน
อ่ะไปดูห้องน้ำกัน ห้องน้ำเนี่ยก็ไม่ธรรมดานะคะจะบอกให้ทำไมรู้ไหม
มีเก้าอี้สำหรับเด็กด้วย
เออมีมีแบบไว้เหยียบเพราะเด็กกับตัวเตี้ยใช่ไหมคะอาจจะไม่ถึงใช่ไหม
เจ๊
อ่า
แล้วก็เตรียมหมดเลยนะนี่ยาสีฟันเด็กนะคะนี่
อ่า สำหรับเด็กที่แบบเบบีอยู่มีแม้กระทั่งฟองน้ำอาบน้ำเด็ก
ไม่แค่นั้นมีแพมเพิร์สอยู่ข้างล่างด้วยค่ะนี่โอ้มี
แอมเพิร์ด
เอ
กระดาษเปียกพร้อม้แพมเพิร์สเลยค่ะ
ยแพมเพิร์สอันนี้ไม่ใช่แพมเพิร์สธรรมดานะนี่แพมเพิร์สสำหรับว่าย
ว่ายน้ำได้อ่ะ
เทป
น้ำนะเจ๋งโอ้ยแบบคิดมาดีมากหมดเลยอะ
อื ม โอ้ ห้องนี้ดีไหมเด็กๆนะอ่ะ
ดีมากหนูไม่อยากกลับบ้าน
เฮ้ยกลับบ้าน
นี่นี่อีกอย่างหนึ่งคืออะไรรู้ป่ะเผื่อบางทีเด็กตัวเล็กๆอ่ะนี่เขา
มีที่กันตก
อ๋อ
มีที่กันตกเตียงแบบนี้ด้วย
ตกด้วยนะฮะ
ป๊าบ้านใหม่หนูขอ
เอาแบบนี้เลยใช่ไหมดีอ่ะ
ทุกอย่าง ไปหมด
เลยเข้ามา
เกินจะทนไหวอ่ะ
เออแบบเปิดให้พอพอแบบเอ้ยพอแล้วพอแล้ว
คือแบบ คือแบบห้องนี้แบบ
เออให้ให้รู้ว่ากางเตียงได้
โอ้ no คุยข้างบนเหมือน
เอพร้อม
เจ๊ไปทางนั้นนะโอ้ โห ปิดทีวีได้
โอ้มีมีเลือดได้อีกต่างหากโอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เลื่อนปิดประ
ปิดไมค์ก่อนปิดไมค์ก่อน
อ่าเปิดค่ะ
เอ้ยมานี
เอ่
โอ้้ย
ย
พร้อมรีโมทอยู่ข้างล่าง
โอ้โห
นี่จะบอกว่าความดีงามมีอีกอย่างหนึ่งมาเปิดตู้เสื้อผ้าดูก่อน
นี่นี่นี่ถ่ายรูปก่อนมานี่นี่
เปิดตู้เสื้อผ้า
เด็กเกสกายยืนตรงนี้เกสยืนตรงนี้
เขามี bathrobe นะคะสำหรับเด็กโดยเฉพาะชุดก็จะแบบน่ารักน่ารักที่สำคัญคืออะไรบ้าง
อ่ะหันมาหันมา
ผ้าเช็ดตัว
กายกายนั่ง
เป็นแบบนี้ซึ่งแบบ friendly ดีกับเด็กมากๆเลยค่ะเพราะบางทีเด็กอ่ะให้มันนุ่งกระโจมอก
อ่าพร้อม หนึ่ง สองสาม
กระโจมอกเขาก็นุ่งไม่ได้ใช่ป่ะ
หนึ่งสองสาม
สวมหัวไปเลย ดีอะ love มาก
แต่กล้องห้ามเข้า ทางนี้ไม่ให้เข้า
ห้องแพงๆอ่ะ
ทางนู้นไม่ให้เข้าไม่ให้เข้าไม่ให้เข้า
คือเด็กๆสติแตกมากอ่ะเรามาดูในส่วนของห้องผู้ใหญ่เนี่ยนะคะห้องคุณพ่อคุณแม่ที่คุณพิเศษกว่าใครเลยก็คือว่ามันมีเตาด้วยนะคะเนี่ยโอ้มันมีเตาด้วยเนี่ยมีพร้อมที่ดูดควันอย่างนี้เลยสามารถทำกับข้าวได้มาม่าจะทำอะไรดีคะ
รองเท้าเด็กก็มีค่ะ
ทำรองเท้าเด็กต้ม
ไม่ใช่
ไม่ใช่ค่ะโอ้
ไม่เขามีให้เพราะอะไรรู้ป่ะเพราะบางคนแบบเอาลูกเบบีมาอย่างเงี้ย
เออเป็นที่ดูดฝุ่นนะ อืมโอ้ยจานชามอะมาพร้อมอ่ะเออ
ลูกพ่อ เก้า เก้าอี้มีเป็นเก๊ะด้วย
อะไรเก้าอี้เป็นเก๊ะเหรอไงฮะไหนลองอ๋อเก้าอี้เป็นเก๊ะด้วยนะฮะอืม
ปิดอัตโนมัติได้นี่
ห้องนี้มันดีจริงๆเนาะโอ้
ชอบอีกอย่างหนึ่งคืออะไรบ้างตรงมุมนั้นคือแบบนั่งกินข้าวตอนเช้าพรุ่งนี้เรากิน
อ๋อ นี่จะเปิดม่านให้ดูนะคะ
โอ้เด้
ม่านที่นี่ไม่จำเป็นจะต้องมานั่งมามาเปิดเองนะคะก็ต้องกดทางทางนี้อ่ะมีเป็นอิเล็กทรอนิกส์ไฟฟ้าอ่ะแล้วเราก็จะเสกกริ๊งเห็นไหมเหมือนมีเวทมนต์วิวก็สวยงาม
ป๊าป๊า ตรงนี้ชาวมันตกได้ด้วยแบบ
ใช่
อ่า
เขาทำอะไรแบบนั้น
อ๋อ ดูเด็กๆตื่นเต้นสติแตกกันไปหมดฮะ อ่า ดีไหมเด็กๆดีไหม ฮะ
แต่ต้องเอามา
สนุกสนานกันใหญ่เลย
อ่ะเดี๋ยวเราจะมาเสกให้ดูนะ เสกเมฆ
มา
อ่าแล้วค่ะตอนนี้นะคะเมื่อกี้ได้แอบยินเสียงแม่บ้านตะโกนว่าคำใบ้ปริศนา
มา
ขุมสมบัติมาแล้วนะคะเดี๋ยวใครอยากรู้ว่าข้างในเป็นยังไงน้องเกรซจะ คลี่ปมปัญหาได้หรือเปล่าคลี่คลี่คลี่คลายปมปมปัญหานะฮะ
ขี้ อ๋อ โอเค
ก็ติดตามคลิปต่อไปนะคะ
ใช่ค่ะจะบอกว่ามันแน่นอนค่ะ
อ่าอ่ะวันนี้สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ชอบคลิปของเราอยู่ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์
กด subscribe และกดกระดิ่งนะคะ
เพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะคะ บ๊ายบาย